ห้า ครูคือกระจกเงาของศิษย์นะครับ การกระทำของครูย่อมสะท้อนนะครับ ไปถึงการกระทำของนักเรียนซึ่งเป็นศิษย์ของพวกเราเสมอครับ หก ครูคือดวงประทีปส่องทาง เจ็ด ครูคือผู้สร้างโลก แปด ครูคือผู้กุมชะตากรรมความเป็นชาติไว้ในมือนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่าชาติจะเจริญก้าวหน้าล้าหลังหรือล่มสลายได้ก็เพราะครู เพราะฉะนั้นครูถือว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญมาก ในวันนี้พวกเราอาจจะเป็นเพียงครูโดยจิตวิญญาณนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเราได้รับวุฒิครูนะครับ ใบประกอบวิชาชีพครูพวกเราก็คือครูโดยวิชาชีพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้า ครูคือปูชนียบุคคลนะครับ สิบ ครูคือวิศวกรสังคม เป็นนักสร้างนักออกแบบ นักแก้ไข นักปรับปรุง นักเปลี่ยนแปลงนะครับ นักพัฒนาต่างๆนะครับ พวกเรานะครับ นักศึกษาป.บัณฑิตที่มาอยู่รวมกันหน้าที่นี้ เรามาจากต่างท้องที่นะครับ บ้างก็มาจากภาคเหนือ ภาคใต้ อีสาน ตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตก พวกเราก็มาอยู่รวมกันได้ แม้ว่าพวกเราจะมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมบ้างนะครับ ด้านการใช้ภาษา การสื่อสาร การทำงาน ภาระหน้าที่ในโรงเรียนต่างๆนะครับ ผมจำได้ว่าวันแรกที่ผมมาสมัครนะครับ ผมยังคิดไม่ถึงเลยครับว่าผมจะได้มีโอกาสมาเรียนที่นี่ เพราะผมโอ้โหดูแล้วเราต้องมีการสอบเข้าและข้อสอบก็ของครูผู้ช่วยอะครับ ใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากข้อสอบครูผู้ช่วย เพราะผมเองก็ไปดูการติวนะครับใน YouTube แล้วก็มาสอบ แล้วผมอยากจะเรียนกับอาจารย์ท่านนี้มากเลยครับ อาจารย์พัชรากุ้งประชาติใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ได้เรียนไม่เป็นไรครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยครับ ตอนทำข้อสอบข้อเขียนเนี่ยครับ อาจารย์บอกว่าสู้ๆนะ ไม่ได้ไม่เป็นไร คุรุสภาไม่ทอดทิ้งเรา อันนี้คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่แบบสุดยอดมาก พอครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็เป็นสอบสัมภาษณ์ แล้วอาจารย์เอาภาษาอังกฤษให้ผมอ่าน โอ้โห ภาษาอังกฤษ ผมอ่านได้ครับ แต่ว่าแปลไม่ได้ กลัวว่าอาจารย์จะให้แปลด้วย แต่ไม่ได้แปลถือว่าโชคดีครับ นะครับ แล้วเมื่อพวกเราเข้ามาเรียนนะครับ เพื่อนเราบางคนนะ ต้องนั่งรถทัวร์ เลิกงานเสร็จเนี่ยตอนเย็นสอนเด็กเนี่ย ห้าโมงก็นั่งรถมาแล้ว มาถึงกรุงเทพ อย่างผมเนี่ยตอนมาใหม่ๆมาถึงตีสองนะครับ ตรงเนี้ยฮะจันทร์เกษม แล้วมืดมากเลยครับ แล้วผมก็เดินเข้ามาในมอ ยุงเยอะมากแล้ว ผมเดินอยู่อย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่ตีสองจนถึงหกโมงเช้า อันนี้เรื่องจริง เพราะนั่งนิ่งไม่ได้เลย ยุงเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่มีคนถามว่ากลัวไหมกลัวครับ แต่เราเป็นครูเราต้องใจสู้อะครับ ใช่ไหมครับ อ่า หลังจากที่พวกเราสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับ พวกเรานักศึกษาป.บัณฑิตนะครับ จะไม่มีวันลืมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม โรงเรียนฝึกหัดครูมัธยมแห่งแรกของประเทศไทยแห่งนี้นะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาฝึกศึกษา เพื่อเป็นครูที่สมบูรณ์ พวกเราจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ เพื่อการเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของชาติและบ้านเมืองในอนาคต ถ้ามีใครถามเราว่าคุณเรียนจบครูมาจากไหน พวกเราก็จะตอบอย่างภาคภูมิใจว่าพวกเราจบครูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม และถ้ามีใครถามพวกเราว่าทำไมครูหมายถึงพวกเรานะครับ ถึงได้ทุ่มเทเพื่อการศึกษาไทยอย่างนี้ เราก็จะตอบจากใจด้วยความภาคภูมิใจและปลื้มปิติว่ากว่าที่เราจะเป็นครูที่ดีในวันนี้นะครับ เพราะเรามีครูของครูที่ดี ที่ได้ถ่ายทอดประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรา นั่นคือเหล่าคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับ และและสุดท้ายนี้นะครับ อ่า ให้ทุกคนพูดตามผมนะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์